วันนี้นะครับจะมาพูดถึงมายากล photographic เป็นกลที่โพสต์ไปแล้วก็ได้รับการตอบรับจากหลายๆคนเลยนะฮะมีคนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะว่ากล photographic เนี่ยคืออะไร กลเป็นอย่างนี้ครับ photographic เนี่ยมันจะเป็นการ์ดเหมือนไพ่ไซส์เท่าไพ่กระดาษเนื้อเดียวกับไพ่แต่ว่าด้านหน้านะครับจะเป็นรูปภาพ จะไม่ได้เป็นเบอร์เป็นดอกเป็นเลขนะครับ เป็นรูปภาพหมดเลย นะฮะส่วนด้านหลังจะไม่มีลายอะไรเลย จะเป็นเส้นขอบสีดำๆนะครับสองเส้น แล้วที่เหลือก็ขาวหมดเลย ทั้งหมดเลยนะฮะเอฟเฟกต์ของกล photographic เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ ผมบอกให้นะ อย่างเช่นนะครับ เราเล่นแบบพื้นๆ basic เลยนะ เรามีการ์ดอยู่หลายรูปมากนะครับ มีการ์ดอยู่เต็มเลย นะฮะ มาถึงขั้นตอนแรกเราก็มานะครับ ให้ผู้ชมนะครับ เลือกการ์ดไปใบหนึ่งนะฮะเลือกการ์ดไปหนึ่งใบ ใบไหนก็ได้ นะครับ สมมุติเขาเลือกใบนี้ นะครับ เราสามารถทายได้เลยนะครับ ว่าเป็นรูปอะไร ใบเนี้ย โดยที่เราไม่ได้แอบมองอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีการแอบมอง ไม่มีการเห็นมาก่อนว่าเป็นรูปอะไรนะฮะ อันนี้คือแบบพื้นๆที่สุดแล้วนะ ถ้าแบบเวอร์ๆนะครับ นักมายากลโชว์การ์ดให้ดู เนี่ยมีการ์ดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะมีการ์ดเต็มไปหมดเลย วางไว้ หันหลังครับ นักมายากลหันหลัง ให้คนดูตัดไพ่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัดทับไปเลยนะฮะ หยิบใบบนสุดขึ้นไปดูว่าเป็นรูปอะไร แล้วก็เอาเก็บไว้เลยนะครับ นักมายากลหันหน้ากลับมานะครับ เอามือปิดไว้แบบนี้ฮะ ทายได้เลยนะครับ ว่าใบนี้เป็นรูปอะไร มีอยู่กลหนึ่งผมชอบมากเลยนะ ให้ผู้ชมสับเพื่อนๆคิดภาพตามผมนะ สับนะเขาการ์ดให้ผู้ชมสับ ให้ผู้ชมเลือกการ์ดไป6ใบเขาไม่มองเลย1 2 3 4 5 6อ่ะเนี่ยเลือกไปละ อ่ะ6อ่ะ7ใบนี่7ใบ7ใบก็ได้นะ6 7ใบได้หมด แล้วให้ผู้ชมดู ให้ผู้ชมเลือกจำการ์ดไหนก็ได้ไว้ในใจนะครับ1การ์ดจะจำใบนี้หรือจะจำใบนี้แล้วก็ให้สับให้เละเลย นักมายากลหันหน้ากลับมาผมมีทางรู้ไหมว่าคุณจะจำเบอร์อะไร ไม่รู้คุณเลือกไปตั้ง5-6ใบอ่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจำเบอร์อะไร เนี่ยครับ เขาเล่น move นี้เลยนะ move นี้เลยนะ นี่ move จริงนะครับนี่ move จริงๆที่เขาเล่นเลยนะเนี่ย แบบนี้นะ คุณไม่ได้จดไว้คุณไม่ได้บอกใครคุณแค่จำอยู่ในสมองอะ แล้วเขาทำแบบนี้เขาจะแจกไพ่แบบนี้ เขาจะแจกไพ่แบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เขาแจกมาเรื่อยๆแจกกี่กองก็ได้นะแจกเยอะๆก็ได้นะครับเขาจะแจกมาเรื่อยๆแจกมาเรื่อยๆแจกมาเรื่อยๆประมาณนี้เลย อ่ะสมมุติเป็นแบบนี้แบบนี้ แบบนี้เขาแจกใช่ไหมพอแจกเสร็จปุ๊บเขาถามผู้ชมว่า คุณรู้ไหมไพ่ที่คุณเลือกอยู่กองไหนไม่รู้เขามือไล่เขาบอกเลยกองนี้ไม่มี กองนี้ไม่มีเขาก็บอกผู้ชมกองนี้ไม่มีกองนี้ไม่มีกองนี้ไม่มีไม่มีสมมุตินะปึ๊บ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 จนสุดท้ายเขามาแบบ เฮ้ยอยู่กองนี้เก็บกองนี้ทิ้งเฮ้ยแบบไพ่ที่คุณจำมาอยู่ในกองนี้นะ แล้วเขาไม่บอกด้วยนะใบไหนเขาก็สับแบบนี้ เนี่ย คุณจำหนึ่งใบคุณไม่ได้บอกใครในโลกใบนี้เลยคุณไม่ได้เขียนเป็นหลักฐานไว้ด้วยนักมายากลทำแบบนี้เลยนะ1 2 3หยุด ผมไม่แจกแล้วครับ ไพ่ที่คุณเลือกเป็นรูปอะไรพูดมาได้เลย4โพแดง สมมุติว่าเป็นรูปประตู เป็นรูปประตู แบบนี้เลยนะเล่นเอฟเฟกต์นี้ได้เลยนะมีอีกอันนึงนะสวยเลยนะ ให้ผู้ชมตัดไพ่ให้ผู้ชมตัดไพ่แนบหัวใจอันนี้เป็นอีก trick หนึ่งที่นักมายากลแบบมืออาชีพเขาชอบเล่นกัน ตัดไพ่แล้วแนบหัวใจไว้ แล้วก็ดูใบที่อยู่ติดในหัวใจ แล้วก็จำภาพไว้ เอามาคืน นักมายากลทายได้ครับว่าเป็นเบอร์อะไรอ่ะ เป็นกลที่ดีมากแล้วเนื้อกลที่เขาสอนเนี่ยคิวนักมายากลเลยนี่คือ photographic เลือกได้ทุกรูปทุกใบไหมครับได้หมดเลย แล้วการ์ดทั้งหมดตรวจสอบได้หมดเลยนะครับ กลนี้ no gimmick นะฮะไม่มีอุปกรณ์ที่ผู้ชมมองไม่เห็นไม่มีอุปกรณ์ที่นักมายากลแอบซุกซ่อนไว้นะ แล้วกลชุดนี้ secret มันแบบฉลาดล้ำมากๆเลยนะถ้าคุณดู secret มันแล้วคุณจะแบบว่าทำไมสมองมนุษย์อ่ะ มันฉลาดได้ขนาดนี้วะมันเป็นการปลดล็อกอีกหนึ่งเลเวลของนักมายากลเลยนะกลเนี้ยเจ๋งมากเจ๋งมาก